เมนูวันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นแบบง่ายๆ คะนิมิโซะซุปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องป้าทัยjapanค่ะ วันนี้จะมาทำซุปมิโซะอาหารพื้นเมืองง่ายๆของญี่ปุ่นค่ะ ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างค่ะ มิโซะก็คือเต้าเจี้ยวบดของญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆ ได้มาจากการหมักถั่วเมล็ดแห้ง เช่น ถั่วเหลือง ถั่วดำ และธัญพืชต่างๆค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองที่ขาดไม่ได้ของญี่ปุ่นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ในมิโซะจะมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก เช่น คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน และอีกหลายอย่างค่ะ และยังให้พลังงานสูง ทำให้ระบบย่อยดีด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของป้าทัยด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีปูม้า 150-200 กรัมค่ะ น้ำเปล่า 500 ซีซีค่ะ เหล้าสาเก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สาหร่ายวาคาเมะอบแห้ง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ สาหร่ายอบแห้งจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มิโซะ 60 กรัมค่ะ มิโซะก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ เค็มมากเค็มน้อย แต่ป้าทัยจะใช้ยี่ห้อนี้เป็นประจำค่ะ เพราะว่าเขาปรุงรสด้วยน้ำสต๊อกปลาโอและคอมบุ และตัดเกลือออกแล้ว 20% ค่ะ ทำให้ปรุงรสง่ายไม่เค็มมาก รสชาติก็กลมกล่อมด้วยค่ะเพื่อนๆ ในวงกลมสีแดงก็คือมิโซะที่มีน้ำสต๊อกผสมอยู่ด้วย แล้วก็ตัดเกลือออกแล้ว 20% ค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ปูเราก็เอากรรไกรตัดปลายขาออกค่ะ เพราะว่ายาวเกินจะทำให้ใส่ถ้วยลำบากค่ะ แล้วก็ตัดพอคำตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดเสร็จแล้วเอาไปล้างให้สะอาดค่ะ นำน้ำใส่หม้อ 500 ซีซี แล้วก็รอให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่ปูลงไปเลยค่ะ ตักฟองทิ้งไปนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่เหล้าสาเกลงไปเลยค่ะ พอปูสุกก็ใส่สาหร่ายลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่มิโซะค่ะ มิโซะจะต้องละลายกับน้ำร้อน หรือว่าน้ำซุปก็ได้ค่ะ ให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนแล้วค่อยเทลงไปนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ถ้วยละลายกับน้ำร้อนเตรียมไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่มิโซะลงไปแล้วคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ไม่ต้องให้เดือดอีกค่ะ ซุปมิโซะถ้าซอยต้นหอมญี่ปุ่นคือต้นนางานิงิใส่ลงไปจะหอมอร่อยมากค่ะ แต่ว่าเด็กๆบางคนจะไม่ค่อยชอบค่ะ ป้าไทยขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ